คนมันหลาย เสียหัวที่ทุน เสียหัวเขา สวัสดีพี่น้อง <laughs> คลิปนี้มาพอกันอีกแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปบริตั้งใจพี่น้อง ตั้งใจจะไปหาอึ่ง <laughs> ในเห็ดเผาะพี่น้อง <laughs> ไปหาอึ่งในเห็ดเผาะ แน่นอนแฮง วาสนาจะไปกินอึ่งพี่น้อง ว่าท่านเขาท่านเขาคืออึ่งอ่ะเอ้ยขายดีครั้งมีอะไรก็บ่พอขาย ขายดีขนาดอึ่งอ่ะเห็ดเผาะยังไงเลยพี่น้อง เห็ดเผาะที่เขากินกันเนี่ย เห็ดเผาะ import พี่น้อง มาจากประเทศลาวเลยพี่น้อง ประเทศไทยว่าพอกินหรอกประเทศไทย ประเทศไทยว่าพอกินในเห็ด มันยากกันกินแทงเลยพี่น้อง ขายกันเนี่ยโอ้โหโลหนึ่งหกเจ็ดร้อยกว่าเนี่ย แกงจะปักเตียวพี่น้อง ประเทศไทยกับประเทศลาวเป็นพี่น้องกันนะ เขาก็มาเสื่อมปลาปลากระป๋องจากเฮา แต่ประเทศบ้านเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องปลาใหม่ยังหลายอยู่ เขาก็เอาของปลามาขายพี่น้อง <coughs> พวกเห็ดพวกปลาพวกยังเนี่ยเออเฮ้ยอือเลยพี่น้องประเทศเรา ธรรมชาติเขายังหลาย ของไทยเบิดอย่าง ประเทศไทยก็ไงก็ประเทศลาวก็จริงอยู่แต่คนหลายกันพี่น้อง เจ็ดสิบล้านคน ของอยู่ของกินกัน บ่พอกันกินพี่น้องอ่า คนมันหลาย ก็ไปย่างในประเทศไทยเขานะครับ เสียหูในทุน เสียหูเขา นายทุนเขาวางแผนไว้แล้ว เขาคิดไกลอย่างเดียว เห็ดไฮเห็ดหน้ามีหยา หมูพริกขึ้นดังไปน้อง มียงมีหยาก็ซื้อยาเอาหายาขายามา ไฮหน้าที่เคยมีเห็ดเพาะเห็ดเพาะ ฉีดยาขยาตายเบิดพี่น้อง อืมคือหลงทาง เกษตรกรหลงทาง คิดแต่จะผลผลิตได้หลาย ของอยู่ลำปวงปลาหายเบิด ปูปลาหน้ากินน้ำไม่ปลาเขาอ่ะ ถือยาขยาตายไปพี่น้อง สมัยตะกอนเนี่ยนะมันก็ดำหน้าปลาเต็มนอนเต็ม กบเขียดกับผู้หญิงพอได้กินอยู่ สัตว์ปลากระปงกระป๋อกินอะไรแล้วเป็นสัตว์สงวนหมดละทั้งหมดเนี่ย เจ้าสัวขายไกลบ่ได้ครับ กระป๋องกระพองมาได้พี่น้อง งูสิงกินไม่ได้ กินได้แต่ไก่ที่พี่พี่น้อง กับหมูที่พี่ <laughs> เออจะชัวร์เงี้ยด้วยเอาด้วยเอา แกงเห็ดเนี่ย ของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ต้องต้องรักไว้ ตรงไหนมีเห็ดอย่าไปยาไปฉีดพี่น้องตายเบิด นับแนวเห็ดเผาะ ของแสบ ปลูกต้นยางหน้าไปพี่น้อง เอาเสือให้ไปใส่ไปเนี่ย มันเคยเกิดจะเกิดกู้ปีเลย ยุคไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยุค ยุคหุ่นยนต์ คนจะไปเฮ็ดงานอะไรต่อไป อืม คนเฮ็ดงานอยู่พี่น้องแต่ว่ามันจะบ่ได้เฮ็ดเก่า คนจะไปสั่งของหุ่นยนต์เฮ็ดงาน พี่น้อง หุ่นยนต์มันจะบ่เมื่อยพี่น้อง คนจะไปคนคนคนควบคุมมัน control มัน ควบคุมมันเกี่ยวเขาวิวัฒน์มือ <laughs> ดำหน้ากับดำหน้าอยู่วัดมือพี่น้องหุ่นยนต์บ่เมื่อยแล้ว หุ่นยนต์ก็มันคือคิดมันบ่ไกลจากตัวเฮาหรอกหุ่นยนต์น่ะคือกันคือรถยนต์นี่แหละรถยนต์กับหุ่นยนต์คือกัน รถยนต์ก็คือมันยางแทนเฮา เห็นบ่พี่น้องรถยนต์น่ะ ถ้ามีหุ่นยนต์หรือรถยนต์เนี่ยเขาเดินทางร้อยโลเนี่ย ต้องใช้เวลาเป็นมื้อสองมื้อเลยพี่น้องย่างเอาเนี่ย พัฒนากันมาหน่อยมีจักรยานเลย ใช้เวลาเป็นมื้อหนึ่งร้อยโลอ่ะ พัฒนาขึ้นมาหน่อยนึงมอไซค์ มอไซค์คือหุ่นยนต์แบบหนึ่ง เฮ็ดให้เฮาเมื่อยน้อยลง จักรยานสองมื้อรถยนต์มื้อนึง เป็นจังซั่นแหละหุ่นยนต์ก็คือรถยนต์น่ะพี่น้อง แทนเฮาแทนแทนเฮ็ดงานแทนเฮา บ่ต้องเฮาเฮ็ดงานหลาย ระยองเนี่ยก็ฝนตกอยู่ ฝนตกแล้วก็มันก็บ่เย็นนะพี่น้องอ้อนอ้าวเอานี่เหงื่อแตกเลย เอ้ามันเฮ็ดปวกจะออกอะ ลมบ่พัดจักหน่อยเลย มิดอิงติ้งโอ้ย เฮ็ดพอเนี่ย มันเป็นของขวัญจากธรรมชาติพี่น้อง คนมีบุญได้จะได้กินเนี่ย มีเงินอย่างเดียวบ่ได้กินเนี่ยพี่น้องต้องมีจังหวะอันพร้อมเนี่ย ไปบ่ทันเขามันก็บ่ได้กินไม่มีกับของมีจำกัดแห่ง คนมีบุญครับ <laughs> แต่พอได้กินแกงเห็ดเผาะคือคนมีบุญ <laughs> มันจะเป็นแบบแข็งๆกึดๆๆๆข้างในมันจะออกหวานๆหน่อยนึงพี่น้อง อืม ตอนนี้ผาคนนี้ไปตรงนั้น เอฟซีเราเป็นเอฟซีหากินนะเจ้าเด้อเสือเป็นคนมีบุญนะ ก่อนจากกันไปเนี่ย ขอฝากจองเลยพี่น้อง สอง อีสานผ้าเลาะนอเจ้า มากินข้าวผ้าไปเที่ยว ข่อยคู่เก่าคู่เก่าแหละติดตามเลยเด้อนำตามเนี่ย